ไอแวนเหรอวะไอแวนเหรอเมื่อกี้ ไอโซโซอยู่แวนเหรอโซ
แมนแล้ว
ไอแวนมันทำอะไรอ่ะ
ขายยาพี่ขายยาสิ
พี่เพิ่งรับไอ้กระท่อมมานะ
ใช่
เองกลัวมันแตกเองก็เอาไปเพิ่ม
แล้วเหยื่อล่ะ
อย่าตีกันครับอย่าตีกัน
เอาไปจมูกแล้วก็จานเข้ามา
เหยื่อฆ่าไป
โอเคแฟงปะ
แฟงเหรอวะ
แฟง ข้างในมีอะไร
ครับ
อ่ะมึงบอกสเปคมึงมาก่อนแบบเห็นแล้วเสร็จปุ๊บมึงว้าวเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
พอดีเป ขาวแล้วไงต่อ
ข้างในนะครับข้างใน
ข้างใน
หมายถึงหำขาว
โห ตรงเกินอันนี้โอ้ชัดเลยได้ใช่ครับ
ในประเทศนะครับหมายถึงในประเทศ
ในประเทศขาว
ในประเทศครับหนูหมายถึงในประเทศพวกแมนในนั้นครับ
เอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าสมมติแบบมึงแบบจวนตัวแล้วจริงๆใช่ป่ะ มึงก็พิมพ์ทิ้งไว้แล้วกันพิมพ์ให้ลุงทิ้งไว้ ว่าชอบแบบไหนแล้วเดี๋ยวลุงจัดให้
ได้ครับ
โอเคนะ
ค่ะ
ชอบไอสัตว์นี้ชอบ ยิ้มแฉ่งชอบ ไอเมโลขอเบอร์ไอเจมส์เลยดิ
ได้ค่ะ
แต่กูอยากรู้ว่ามันจะปวดเรื่องอะไร มันมีปากเสียงกันหรอหรือว่าอะไร
ไม่
เล่นกันเฉยๆเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรไม่ต้องถามอะ
โอเค แต่เดี๋ยวเพราะว่า วันนั้นเราประชุมวันนั้นเรามีประชุมพอดีด้วยนะวันที่19คุณนะ
ประชุมอะไรอ่ะ
วันพุธไงวันพุธ
ประชุมเรื่อง
จับฉลากระดับบ้าน
แล้วมันไม่ใช่เรียกประชุม
แล้วคุณน้าจะอัปเดตเลยหรือเปล่า
อัปเดตเลย
ก็นั่นไง
ลดสล็อตเหลือ30
นะฮะ จดเวลาประชุมกับลดสล็อตเหลือ30แล้วก็ ตัดสล็อตเก้าอี้ออก
ลดสล็อตก็พอไม่ต้องตัดสล็อตหรอกก็มี31คนไง
31น้อง จำกัดการใช้รถประมูล ชื่อ
ไอ้นี่เวลาจะโกหกอะไรอ่ะ ก็ช่วยดูถึงความเป็นไปได้นิดนึงเวลาจะแกล้งใครอะเนาะ
ไม่ได้
นี่โอเวอร์เกิน จำกัดสล็อตรถประมูลมึงบ้าเปล่าเขาคงเชื่อมึงนะแล้วเขาก็จะด่ามึงว่า แล้วกูจะเสียตังค์ประมูลไปทำเหี้ยอะไรโอ้ไอ้นี่นี่แบบ ไม่มีพื้นฐานของการแกล้งคนเลยว่ะ
น้ำ
แย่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 
หนูเป็นคนดี
สงสัยก็เป็นแค่แบบ มิน่าล่ะมึงถึงตามผัวมึงไม่ทัน ได้จอน
ครับผมแต่ผมจะไม่ ทำให้บ้านใครแตกครับ อันนี้ ขอไม่ออกความคิดเห็นครับงดออกเสียงครับ
ตัวมึงก็เสี่ยงเองเหมือนกันนะน้อง
<laughs> ก็พูดไป
คุณจอนก็เป็นคนดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
ถูกครับผมงดออกเสียงครับ
จะตีพักบ่ายหายหมดเลยไอ้โมจิทำไมมึงถึงมาแบบ บ่ายขนาดนี้ไว้หลาน
เอ๊ะหนูบอกแล้วหนูสิกลับมาไง
อ๋อกลับมาทำไมอ่ะ
อ๋อ กลับมาหาลุงไง
ใช่เหรอ แต่ช่วงนี้ลุงมาแป๊บเดียวดิ
อ่ะลุงสิไปแล้วเหรอ
ได้ไปแล้ว
อ้าว ไม่ใช่ละโมแมนละ ลุงสิตัวไผก็ได้แต่โมแมนตัวหนูค่ะ
จอนแปลได้ปะ
เอาตรงครับขนาดผมฟังนางฟ้าผมยังฟังไม่ค่อยออกเลยครับ อันนี้ผมก็ฟังไม่ค่อยออกเหมือนกันครับ
ตั๋วลุงตั๋ว
ตั๋วคืออะไรอ่ะ
black market
แบบเนี้ยมาตั๋วกันจังเสียค่ะ
ตั๋วกันโกหกเหรอ
แม่นฮะ
อ๋อตั๋วคือโกหก กูนึกว่าตั๋วกูคิดไปนู่นเลยตั้มกันแบบ อย่ามาใช้คำแสลง
ไม่ใช่ครับมันอาจจะไม่ใช่ครับ อ๋อโกหกอย่ามาโกหกกัน
สัตว์เลยไม่มีเหี้ยอะไรเสียวๆเลย
ตัว
ใครอะ สองพี่น้องซูกับสกายแฟนเก่า
ลีละ1 ล้านว่าไง รถสี่ลีละล้านเอาไหม
ขอยืมหน่อยอยากเก็บเฮ
เอ้ยคุณพูดว่าหาเช่ารถคุณมายืมอะไรอ่ะ
ก็มันเป็นเพื่อนกันนะขอยืมหน่อยได้ไหม
เอ้าไงแค่นี้ก่อนอย่าให้น้องโทรไป ไม่กายมึงถอดหมวกยังมึงถอดหมวกกายอย่าตลกถอดหมวก
นะดูดิทำไมผมดึงใส่หมวกไม่ได้อะผมไม่เข้าใจ
อย่าตีสนิท
พี่เมโลก็ใส่หมวกพี่จอน
ไม่เมโลนเขาก็อยู่ของเขาไม่เกี่ยวกัน
เอาแล้วผมก็อยู่ของผมนะ
ไม่เกี่ยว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 
สวัสดีครับ
เอ้ยคุณทำอะไรอ่ะ มึงติดหนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่นะครับ
ไม่มึงเป็นหนี้ทำเหี้ยอะไรเยอะๆวะ
ผมมันต้องมีครับนะ
ไอ้เหี้ยทั้งในทั้งนอกเลยนะไอ้สัตว์ชีวิตมึงเนี่ย เลิกสักทีเถอะนิสัยเงี้ย เวลามันคว้าอะไรไม่ถึงก็อย่าไปลำบากตัวเองเลยน้อง
ทำไมอะพี่
ก็ได้ป่ะ ก็เหมือนกับที่มึงใฝ่ฝันว่าอยากจะมีเมีย2 คนอ่ะ
โอ้โห แต่หยุดอยู่ที่คนเดียวเหรอครับตอนนี้
ไอ้เหี้ยหยุดไว้ก่อนเดไอ้สัตว์เมียมันจับได้
โอ้ย
ยังไม่ได้จับได้ครับ มันนั้นเป็นแค่ความฝันครับนะ
ความฝันเหี้ยอะไรเห็นตีกันแทบบ้านแตก อ้าวเงียบเลย เฮ้ยแต่ เลื่อนเพลงฟังแล้วคิดถึงมาเจนต้าเกิร์ลว่ะ
โห นานมากเลยนะครับเนี่ย แตกระแหงกันไปหมดแล้วแยกย้ายกันไปเติบโต
แล้วแถมแยกย้ายกันไปเป็นโจทย์กันด้วย
บางคนก็เหมือน
อยู่ออควีนกับนมผง
ใช่ใช่
แล้วปัญหาคือใน MV ยืนข้างๆกันด้วย
มันก็ วันเวลาเปลี่ยนครับใจคนเราก็เปลี่ยนได้
อ่ะก็จริง ก็เหมือนกับไอ้แก๊งออควีนที่ไม่เหมาะสมกับเป็นเก้าอี้อ่ะ
เหมาะสมอยู่ค่ะ
เหมาะสมยังไงอ่ะ
แต่ผมว่าถ้าแบบว่ามีแก๊งผู้หญิงล้วนที่แบบว่ามีไฟกว่าก็น่ามันอยู่ครับ
ไม่น่าจะมันหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วออควีนก็โดนถลุงเห็นได้ชัดเจน
ต้องผมตอนนี้ผมเชียร์โอเวอร์เลยดีครับน่ามาอยู่
เชียร์เหมือนกันเพราะว่ายังไงอะ ลายนั้นอะเป็นน่าจะเป็นเก้าอี้ที่แท้จริงอะ
ถูกครับ
ไม่ใช่วันๆถ่ายแต่รูป พูดลอยๆนะ
ผมมาแล้วนะ
อะไรนะไอ้คุณ
ทำอะไรกันนะ
ก็ยืนคุยเบื่อเบื่อ
เบื่อแล้วนะ
เบื่อแบบ ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจมีเก้าอี้แต่ว่าแบบพอมันตีพอมันผ่านเทสเก้าอี้ไอ้จอนมึงคิดดูดิ
ครับผม
เงียบเงียบนิ่งนิ่ง ยืนข้างฟุตบาทเหมือนเดิมรับไม่ได้ว่ะ
หนูก็มาเป็นเชฟนี่ไง
ความรับผิดชอบเก้าอี้ไม่มีเลย
จริง ถ้าเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย นี่คือขายข้าวเหรอเป็นเชฟ
ค่ะ ขายข้าวแต่บ่มีข้าวครับ
ไอ้เจี๊ยบอยู่ป่ะไอ้เจี๊ยบอยู่ป่ะไอ้เบอร์เจี๊ยบเบอร์อะไร
เบอร์แต่หม้อ
เบอร์76780ครับนะ
ไอ้เจี๊ยบอยู่ไหนเจี๊ยบ ใช่เหรอเดินมาแฟดแลนเขียวไอ้เด็ก
ว่าจงน้องเห็นเขาเพิ่งเห็นข้อความไหมครับไปรุ่น
ครับพี่ปล่อยเช่าคอมดาไหมครับ
จะเอาเหรอน้อง
ผมจะไปเก็บเห็ดนะครับพี่
มันปกติเท่าไหร่วะมึงเช่าเท่าไหร่อ่ะ
รู้เลยพี่ผมเป็นตำรวจตั้งนานอ่ะผม
พี่จำไม่ได้ว่ะพี่จำราคาไม่ได้ว่ะไม่20,000น่า20,000ปะ20,000ละมั้งจะเอาไหมอ่ะ
ใจอ่ะพี่เอาราคานั้นก็ได้ครับ
ได้ครับไอพี่จอดทิ้งไว้ให้หน้าในเขียวแล้วกัน
ครับ
รถครบราสีขาวนะ4ประตูที่ไม่มีประตูแบบพร้อมเก็บเห็ดอ่ะ
อ๋อโอเคครับพี่
โอเค
แล้วตาเอาไปให้ที่ไหนครับ
เนี่ยพี่ก็อยู่ในเขียวนี่แหละ ยืนอยู่ข้างในเลยโอเคครับ
โอเคครับ
ก็ถ้าพูดถึงก็ เพื่อสิ่งนั้นแหละพี่
โหแม่งกูอยากรู้เลย60คนมีอยู่50กว่าคนจะฟาร์มได้เท่าไหร่
ออน
หุยโตแล้วแกจะดีกันทำไมล่ะ
หมดไฟหมดไฟคือหมดไฟ
เราเป็นเพื่อนกันน่ะ
หมดไฟคือหมดไฟเว้ย
ถ้าได้มันก็ ถ้าได้มันก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็เอาเงินไปทำอย่างอื่น
ให้คนที่มีไฟเขาขึ้นมาเดี๋ยวเว้ย
เอ้ยแกก็จะอย่าทำอย่างนี้ดิ
ให้โอเวอร์เลดี้ถอยหลบหลบหลบให้เขาไหม เขากำลังมา
อะไรนะพี่
จก
ถ้าหลบหลบเรื่องอะไรอะพี่
มันถึง ไม่ก็หลบหลบให้เขานั่งเก้าอี้ไปเลยไหม
หลบไปเลยหลบชิดไปเลยอ่ะชิดมุมไปเลยอ่ะเข้ามุมไปเลย
ถ้าเขาอยากได้อะ ถ้าอะไรอะไรก็พูดธรรมดาธรรมดาถ้าอยากนั่งก็ไปชิงเอา
โธ่เดี๋ยวถ้าเขาชิงได้จะรู้สึกบอกเลย
เออก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ก็พูดไปก่อน
ถ้าผมบอกเลยนะถ้าชิงได้ออควีนมีแตกอ่ะงานเนี้ยมีแตกกันบ้างอ่ะ
อ๋อ
เออแกก็คิดมากบ้าไม่มีหรอก
อะไร
อืม
ขนาดปกติยังจะแตกเลยครับนะถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ
ไอจอนมันแรงเกินไปแล้วนะเว้ย
จริงอันนี้เรื่องจริงวันนั้นเห็น
ไอจอน
ยืนทะเลาะอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ แอบฟังอยู่
หยอกเล่นผมเคยบ่นจิ๊บเจี๊ยบไปทีหนึ่งแล้วครับเรื่องแก๊งครับ แก๊งออควีนนะครับ คือมันเหมือนไม่ใช่แก๊งครับ
เหมือนเกิร์ลกรุ๊ปอ่ะ
ผมเคยเซิงจิ๊บเจี๊ยบไปทีหนึ่งครับเรื่องที่แต่ละคนแยกย้ายอยู่กันแต่ผู้ชายครับจริง
เฮ้ยจอน ใจเย็นจอนเกรงใจเมียมึงหน่อยน้อง
มันไม่อยู่แล้วครับคนนั้นอะผู้ก่อตั้งร่วมก่อตั้งไม่อยู่แล้วครับคนนั้นอะปล่อยไปแล้วครับ
ไม่ก็ตะกี้มึงบอกมึงเซิร์งไอ้เจี๊ยบแล้วใจเย็นน้อง
ไม่ใช่ผมด่าครับเซิงแปลว่าด่าครับเซิงของผมคือ
อ๋ออ๋อด่
ค่ะพี
ด่า
า
่
อ๋อโอเคไอ้เหี้ยกูก็เสียวฟรี
ฟ้าผ่านะครับท่านนี้
โอ้โห
กูก็เสียวฟรีเลย
น้ำท่วมโลกอ่ะ
พี่มัน โลกน่าจะแตกอะพี่ดูทรงละ
ถูก
เจี๊ยบเจี๊ยบนักเลงขี้เมามึงคิดว่าไง
โอ้ยพี่เมื่อก่อนหนูก็เมาอยู่กับไอจอนนี่แหละ มันก็เมาอยู่กับหนูนั่นแหละพี่มันทำพูด
มันเมาแล้วมันเลือนครับผมเอาผมถีบหัวมันอะ
<laughs> มันที่หัวหนูจริง
<laughs> มันเลือนจริง
น่าเบื่อว่ะ แต่หัวไอ้พวกน่าเบื่อ
อย่าคิดมากครับนะ
ฟาร์มไปแล้วกันตั้งใจฟาร์มไปแล้วกัน
โอเคครับพี่ชายหนูทำได้ดีที่สุด
ไม่รู้จะอยู่ ไม่รู้ว่าแก๊งไหนจะแตกบ้างนะหลังจากอัปเดตใหม่อะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เขาไปแล้ว
อุ้ย
โอ้โหย
อัปเดตใหญ่อะ
เห็นนะบอกว่าแก๊งเหลือแค่30 คนนะเจี๊ยบ
ก็แบ่งเป็นสองแก๊ง
อัปเดตใหญ่
<laughs> เดี๋ยวแบ่งเป็นสองแก๊งเดี๋ยวแบ่งเป็นสองแก๊ง
นี่ เอาคุยหนึ่งเอาคุยสอง
เฮ้ย ถ้ามึงแบ่งเป็นสองแก๊งนี่คือมึงซวยเลยนะเว้ยมึงโดนทั้งทองสุกทั้งนมผง
โอ้ย
ทอดกฐินแน่
ไง
มึงไปทำนมผงเขาไว้แสบอะมันถึงเวลาเอาคืนเขาแล้ว
ถูก
เขากลับมาแล้วเหรอคะอันนี้หนูถามได้ไหม
เขาอยู่ตลอดเว้ย
เขาอยู่ตลอดแต่มึงไม่รู้ไง
ถูก
เขารอวันที่มึงตกต่ำอ่ะ
แล้วเขาจะเดินมาเหยียบ
พลาดปูเขาช้อนเลย
โอ้
เขาใส่ยับ
ย
โดนแน่
แล้วมึงก็อย่าลืมนะว่ามึงทำอะไรกับใครเขาไว้บ้างอ่ะใช่ปะล่ะ
<laughs>
ก็ถูกพี่
ทั้งทองสุกทั้งนมผงแล้วเดี๋ยวมีโอเวอร์เลดี้มาอีก
พี่ชมบอกว่างั้นช้อนมันก่อนเลย พี่ชมบอกงั้นพี่ใช่พี่
ไอชมอ่ะนะ
ก่อนจะช้อนใครอะเข้าเมืองก่อนคุณชม
มึงปล่อยมันไปเหอะ อีสัตว์อสูรนั่นน่ะ
<laughs>
มึงปล่อยไอ้เฮี้ยนั่นไปเหอะอย่าไปพูดชื่อมันนะอย่าไปพูดชื่อมันที่ไหนนะ
เอ้ยนามสกุลอะไรนะชมพูนามสกุลอะไรนะ
วิเศษวรเวทครับ
อุ้ยนามสกุลใครนะ
มันหมดแล้วมันหมดมันตกรุ่นแล้วไอ้เฮี้ยเนี่ย มันก็เป็นแค่อีป้าเพิงที่วันๆตื่นมาเสร็จปุ๊บนั่งจ้ำจี้จ้ำไชกับผัวเหมือนอีบ่นเหมือนอีป้าแก่ๆอะ ใช่เวลาตื่นมาหน้ามันมัน
โอ้โห
โอ
หัวมันมันอ่ะ
เล่นเสียเลย้อ่ะด่าเสียเลยอ่ะ
ไม่เคยทำให้ภูมิใจเลยและไอ้นี่ก็บอกว่าอยากให้ชมพู่กับควีนอยู่เป็นกำลังใจโอ้ยมึงดูสองคนนั้นเอาอะไรที่ไหนอะ ขนาดมึงอยู่ในเมืองทุกวันมึงยังไม่เอาเฮียอะไรเลย แล้วมันจะไปเอาอะไรอะมันไม่อยู่ในเมือง
เออ
มันถึงเวลาแล้วไอ้เจี๊ยบ
อืม
สวัสดีครับเอ็มสวัสดีครับ
จะต้องถอยมาทำหน้าที่ส่วนกลาง
หึ
เอาแล้ว
ใช่ไปเป็นหมอไหม แล้วก็ปล่อยออควีนแล้วให้เขาอยู่
หนูเหรอพี่
อย่าเลยครับนะอย่าเอาไปเลย
กันเอง
พี่
ครับ
จะดีเหรอพี่
วันนั้นกูคุยกับซัมเมอร์อะ3 วันมึงยังไม่อัปเดตกันเลย มึงคิดว่าจี้ปะล่ะ
อ่ะมันจริงๆแล้วมันอัปเดตพี่แต่มันอัปเดตข้างนอกไงหนูจะรอให้มันเข้ามาอัปเดตข้างในไงพี่มันจะได้แบบ
อ๋อ
ใช่
ไม่มีข้ออ้าง
แต่ใน
มีข้ออ้างใดๆเลย
ไม่
ถูก
แล้วถ้าอย่างนั้นพี่ถามกลับเลยว่าแล้วทำไมไม่เอาคนที่เขาแบบ
เอาแล้วเอาแล้ว
พร้อมตลอดมาคุยอ่ะ ทำไมต้องให้ซัมเมอร์มาคุยอ่ะ
อันนั้นเหรอพี่อันนั้นหนูไม่รู้เลยอะว่าซัมเมอร์คุยอะไรกับพี่บ้างหมายถึงว่า
ทั้งที่ เห็นไหมล่ะ
หมายถึงแบบทำไมถึงไปคุยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขามาขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ของออควีนกับแนวทางการปฏิบัติพี่ก็แนะนำไปเสร็จปุ๊บผ่านไป3
อ๋อ
วันเงียบหาย แล้วเสร็จปุ๊บก็มีสองคนมาถามว่าคุยอะไรกันเหรอ แล้ววันนั้นกูคุยเป็นชั่วโมง
น่าคิดมากครับ
พี่บอกไปแล้วว่ามึงอะต้องเริ่มเล่นบ้าง
ครับ
อ้าว กูเข้าใจ
เดี๋ยวต่อไปเจี๊ยบจะไปพัฒนาให้มันดีขึ้นครับพี่
ไม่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 อย่าทำทรงไม่พอใจเจี๊ยบมันคือเรื่องจริงน้อง
ไม่เหรอพี่
อย่ากำมัด
มันคือเรื่องจริง วัน
หนูไม่ได้ทำอะไร
ก็มึงดูวันวันมึงดิ วันวันมึงขึ้นรถไปกับใครบ้าง เออมึงเอาเวลามาพัฒนาแก๊งก่อน ไอ้น้อง
อย่าว่าแต่จีบเจี๊ยบเลยครับถ้าเรื่องคือรถไปกับใครบ้างอ่ะอันนี้ผมเพิ่มอีกหนึ่งเสียงครับ
เห็นปะล่ะ จอยังรู้เลย
คนนอกรู้ดีครับ
วงในรู้มืออะ
ถูก ผมเคย
นอกรู้ดีแต่วงในอะรู้มือ
ถูกครับผมเคยบ่นจิ๊บเจี๊ยบไปแล้วครับเรื่องนี้
เจี๊ยบไม่สนหรอก
ใช่ครับ เจี๊ยบส่วนครับเจี๊ยบก็มีเปลี่ยนแปลงกันบ้าง
แค่มีคนเมาด้วย
แต่เราดี
ผมเคย
จอนหยุดพูดสิ
ผม บ่นไปเยอะแล้วครับเรื่องที่มันไปชวนจิ๊บเจี๊ยบไปชวนคนอื่นเข้าแก๊งแต่เขาบอกว่าขอคิดก่อนครับผมบอกที่เขาขอคิดก่อนผมก็เห็นแก๊งออกคุยเหมือนไม่ใช่แก๊งครับ
โอ้มันคือเรื่องจริง
ใช่ครับ
ดูทองสุกดิถ้าเกิดว่าสมมติเขาไม่โดนใบนะ
จริงกลมเกลียวสุด
นั่นแหละคือแก๊งหญิงล้วน โหดด้วย
ๆนี่เป็นไง
อ่ะ ครับผม
อย่างหงอยอย่างหงอย
แต่ ไม่เมื่อก่อนนะออควีนนะโหดเว้ย เพราะว่ามันมีไฟเว้ย พอมันแบบมันอยู่มาเรื่อยๆมันก็แบบทำตัวแบบ คือไฟมันไปอยู่ที่อื่นแล้วไงเข้าใจปะ บนรถคันอื่นอยู่บนรถแก๊งอื่นแล้ว
หยวนบาวเลอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีบ้างปะปายถูกไหมเจี๊ยบเจี๊ยบ
แวะไปบ้านใครก็ต้องมีสักสองสามคนแหละวะออควีนไปยืนอยู่บ้านคนอื่นเขาอะไปกับใครก็ไม่รู้ดีไม่ดีรถสี่ มาเป็นแพ็กเกจในแฟนตาติกโฟ ไอสัตว์เอ้ยดินน้ำลมไฟเลยเฮีย ช่วยบอกหลานกูให้เป็นคนได้ไหมเจี๊ยบบอกมันทีได้ไหม ถือว่าพี่ขอเหรอวะ
หนู หนูบอกแล้วพี่แต่หนูก็บอกแล้วไงมันเป็นมาสคอตแก๊งพี่มันต้องทำสร้างความสนุกให้กับเพื่อนๆที่
อ๋อมัดคอด
อ๋อ
ฟาร์มใช่ที่ฟาร์มมาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเรือนทั้งในทั้งนอก
อะ
โอเจเอาอย่างงี้
ฮะ
ตกลงหนูจะยอมถ่ายรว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 ยให้พี่ไหม
อันนั้นให้ลุงศิลาเป็นคนถ่ายครับนั่นน่ะ
ถ่ายอะไร
4450น้องชาย
ลุงอะครับลุง
สี่ห้าศูนย์
ไม่หวัดดีนะเหรอ
กูถ่ายอะไร
รวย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 
44450นะครับ
ใช่450
ไอสัตว์จง
ครับนี่ครับครับ
มึงมานี่ดิไอชาติหมา
นะ ครับสวัสดีครับ
หน่วยงานที่เป็นทุกหน่วยงานแล้ว
ไอเหี้ยนี่มึงนี่นะไอสัตว์เอ้ยก่อคดีนะมึงอะฮะ
เอาแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจมันเกิดครับนะ
ไอ้โจไปทำอะไรมาวะ
เอาไป แบบปั่นเล่นกับ พวกน้องๆแล้วมีคนเขาได้ยินนะครับ
ปั่นเล่น
แล้วมันเป็นคำพูดที่ไม่สมควรพูดออกไปครับ
แล้วเป็นไงวะ
และโมโหถึงขนาดไล่ออกเลยอะ
เดี๋ยวนะที่มึงจะไปเก็บเห็ดเพราะมึงโดนไล่ออกตำรวจเหรอ
ครับพี่
เชี่ยกูนึกว่ามึงลาพักร้อนหรือยำ
ไม่ได้ลายาวเลยครับพี่อันนี้
ไม่ได้อย่าเรียกว่าลาเรียกว่าโดนไล่ออกดีกว่า
<laughs> ไม่ไปทำอะไรมาครับนะมึงพูดอะไรครับ
เหมือนแบบว่าน้องเขาแซวเฉยๆครับว่า
ใครวะไปว่าใครมาวะ
อ๋อเออพวกน้องๆที่เป็นตำรวจเหมือนกันนะครับพี่
อ๋อคือตำรวจเหมือนกันแหละ
ใช่ก็คือเหมือนเล่นเล่นกันมาแบบปกติเลยครับพี่แบบว่าน้องก็ชอบแซวว่าไอ้ตำรวจจริงหรือเปล่างานการไม่ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมาถึงเขาแซวมึง
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ก็เลยเล่นปกติ
อ่ะแล้วมึงพูดว่าอะไรวะ
ผมก็ไปแบบก็ปั่นน้องกลับไปว่าแบบว่าก็ เดี๋ยวมันก็ครบอะไรที่โดนทำโทษก็ เป็นอ่า ก็เลาะอยากให้เขาออกเหมือนกันอะไรอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยพี่
คือยังไงวะ
ใช่แต่ปั่นเล่นนะปั่นเล่นเหมือนแบบว่าก็เหมือนเอาออกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
มันบอกมันไปพูดว่า ไม่ใช่มึงไปบอกว่ามึงไม่ได้อยากเป็นตำรวจอยู่แล้วไล่กูออกได้เลย
โห ใช่เหรอ
แต่ผมปั่นปั่นน้องมันเล่นไงพี่แต่มันมีคนที่แบบไม่ได้ไอเนี่ยไม่ได้แบบว่า
โห แล้วมี
เขาจริงจังกับตรงนั้นนะครับ
โอ้โห
ก็เลย ยาวเลยครับพี่
ยาวจริงเนาะ จบกัน
เนี่ยถึงบอกไงสร้างแต่ปัญหาก็เหมือนไอ้เฮียวุฒิอะเหมือนลูกพี่มันอะ วันวันไม่ทำเฮีย
มันยังอยู่อีกเหรอครับไอ้วุฒิอะ
ไอชาติหมานั่น
เข้าเมืองด้วยเหรอคะ
ใช่ผมไม่เคยเห็นเลยผมเห็นบางทีมันใส่ชุดตำรวจเดินไปสภาบ้างทำนู่นทำนี่มันอะ
ไอ้จอนขอเช็คราคาไอ้นี่หน่อยดิ
เช็คราคาอะไรครับ
วัดเจม
วัดเจมรู้สึกเหมือนจะไป400,000แล้วครับนะ400,000 450,000ครับ
เม็ดใหญ่เท่าไหร่
เม็ดใหญ่ประมาณ1.3 ล้านถึง1.4 ล้านแต่บางคนก็จะโยนไป1.5 ล้านแล้วรอราคารถครับอย่างผมขาย1.5 ล้าน
เมโล
นะ
มึงดูในห้องนี่กูเบิกไป3 ล้านวันนี้ปรากฏวัดเจมมา
เห็นแล้ว
นาได้3 เม็ดเลยเหรอครับ
กันนะครับพี่
ใช่ได้มา3 เม็ด
เจอกันเจอกันน้อง
ครับกันนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเอาดิน้ามีสูตรปะ
โคตรสุด
สอนหน่อย
มี
ขอวิชาหน่อยครับนะ
มองตรงกลางไว้
ถูก
แล้วก็ดูว่าใบที่2ปล่อยออกมาตรงซ้ายหรือขวาหรือกลาง
เป็นไงงงทีนี้งงเลยทีนี้
ก็กดแล้วก็ต้องกดรีบกดหยุดให้ทันก่อนมันจะสับรอบที่2งงไหม
มองตรงกลางไว้
คิดภาพอยู่
อย่าให้ใบที่สองออกมาซ้ายหรือขวาแล้วก็รีบกดตรงกลางแล้วพี่
คือมันจะมีเศษ1เศษ2กับลูกใหญ่ใช่ป่ะไอ้ลูกใหญ่เนี่ยมันจะถูกเก็บไปใบที่2แล้วมันก็จะถูกปล่อยออกมาใบที่2
อ๋อ อ๋อ เจ็ดแล้วครับนะ
เรียบร้อยพรุ่งนี้เปลี่ยนวิธี พรุ่งนี้เปลี่ยนวิธี
ครับน้องจุน
เดี๋ยวนะจุนไหนนี่
จุนจ้านเวน
หนังเข้าเมืองไม่เข้าวอ
แต่ละคน
ว่าแต่ทำไมจุนเป็นสภาครับนะ
ฮะ
จุนเป็นสภายาวเลยเหรอครับ
ยาวมากเพราะว่าเรียกมันกลับมารับใช้ชาติมันติดโทษอยู่ไงเลยเรียกมันกลับมาให้เป็นประโยชน์ดีกว่าคนกูขาดพอดี
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันไม่ต้องสอนแล้วไงมันทำงานเป็นเลย ดูแลออควีนดีไหมล่ะ
เขาเพิ่งด่าไปเมื่อกี้มึงยังขึ้นรถไปต่อหน้าเขาอีกเนาะ
แล้ว
เงี้ยแหละครับนะ
ออควีนสไตล์
ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ให้เป็นอย่างนี้
ไม่ต้องพูดเยอะมีแต่น้ำลาย
เอาจิ๊บเจี๊ยบไปโบย30 ที
ใครอ่ะ
เฮ้ยบังสวัสดีครับบัง
ปอนจอนพาไปกดเจมส์ดิพี่บังสวัสดีครับพี่
เมื่อวานยับเลยครับ
มันปะ
ร่วมเลยครับ
หาวะหาวะ
แล้วแต่ละคนมาดูทีมผมก็โคตรแตกเลยครับ
มันก็ไอ้เคียแบงนี่มันควรตี
บังโคตรเท่เลยวะ
แต่ผมได้เงินฟรีนะไม่เป็นไรไม่เข้าตู้แต่
เมื่อกี้นั่งข้างๆมานั่งบนถังเหรอ
มีมาลิกับไอโกครับ
เอาอะไรยี่ไอ้เคียแบง
เน้นร้อนเน้นร้อน
ใช่ครับ
พี่โคตรเท่
เฮียแม่งทำไปเพื่ออะไรวะไอ้แบ
หนักกว่านั้นอีกนะ
อะไรอะ
เขาต้องเสีย3 ล้านครับมี เดิมพัน
มีนี่มีเดิมพันกัน3 ล้านใช่ไหมนะแล้วก็มีค่าแบ็คลิสต์หมอด้วย
โอ้โห
นะครับมาใส่กันในโรงพยาบาลเลยครับ
คุยทุกอย่างยกเว้นแบ็คลิสต์หมอ
เฮ้ยแต่ว่าแบ็คลิสต์หมอมันตอนนี้เท่าไหร่นะ
เออมันมีล้านห้าเอ้ยมันมีล้านกับละกับ500,000นะ
เรียกว่ารวยดีกว่า
ล้านกับ500,000
ใช่ถ้าเกิด loop ถ้าเป็น loop ถ้าโดน loop จะ500,000มั้ง ไม่ชัวร์
อืม
นี่นะถ้าแบบว่าเราถ้าผมสมมติว่าผม ตีกับน้าแล้วผมแทงน้าผมเสีย500,000ถ้าน้าไม่ได้สู้ครับ
ก็คือคนโดนแทง500,000
คนที่แทงครับ500,000
อ๋อแต่ถ้าเกิดสู้อ่ะ
น่าจะล้านหนึ่งครับโดนด้วยกันเลย
มันแพงไปเปล่าวะ
แพงครับนะ
ก็ตอนนั้นแล้วคุณนั้นตอนนั้นคุณน้าบอกว่าเพื่อไม่อยากให้ว่าพวกเองไปวนลูปกันในโรงพยาบาล
ตอนที่เอควีนมันมาคุยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับพี่กีเลยเนี่ย ที่ตอนนั้นมันเกิดการที่ว่ามีการลูปกันในโรงพยาบาลแบบ NTR ไปตีคาเตียงนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแล้ว
เหลือบล็อกเหลือ
แต่ว่ามันมีระบบส่งตัวเข้ามาแก้
ขายหมดแล้ว50,000ขายออกหมดแล้ว โอเค
เชี่ยแต่กูต้องการแบบนี้แหละต้องการให้คนแบบโรคจิตอย่างพวกมึงอะ วิ่งเข้าไปซัดกันในโรงพยาบาลให้หมอเขาตื่นเต้นนะแบบว้ายผู้ชายตีกันอะไรอย่างเงี้ย
เขายืนดูทั้งโรงพยาบาลครับรอถ่ายรูป
อ๋อรอถ่ายรูปปรับ
รอแบ็คลิสต์เนี่ยนะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
แต่เมื่อวานหนูได้ข่าวว่าฮามากตอนเรื่องแบ็คลิสต์อะคุณนะเขาชื่อทีมอะไรนะแอนตี้เฉินกับทีม มึงติดคุกแน่ คือหมออะ เดี๋ยวแบ็คลิสต์ไปใช่ไหมคุณนะอ่ะแบ็คลิสต์สองแก๊งแต่ตอนปลดแบ็คลิสต์อะ ปลดผิด ปลดแบ็คลิสต์กันผิดแก๊ง แก๊งนี้จ่ายแล้วแต่ปลดอีกแก๊งหนึ่งอะไรเงี้ย
ไอสัตว์จะมาไปเยี่ยวกัน
แต่ไฟแม่งสวย <coughs> โคตรสวยเลยว่ะ
บอร์ดเดียวด้วยคนนึงนั่งทางน็อต
ไม่แต่เราเท่จริงแต่นั่ง
ไม่ ดูไฟหลังดิ
แต่เราโคตรเท่นั่งถังน็อตเนี่ยโคตรเท่ถังน็อตอะ
ไฟหลังดิ ไฟหลังแม่งตรงเว้ย ไฟหลังแบบมันเป็นไฟนั่นอะไฟแบบกลมอะแล้วข้างหน้าด้วยข้างหน้าก็เท่เลยดิดูไฟข้างหน้าดิ เย้ไฟตรง เดี๋ยวต้องมีไฟใต้นี่แหละโคตรปั่นอะ
ซิ่งตัวระบบ
ขึ้นเขาละมึงฮอไม่ต้องมา
มาไป
คนไม่ได้ทำมาได้วันเดียว 6.5 ล้าน โคตรสด วัด ของยังเหลือไอดีปาปาอะไร จะ เอาอะไรให้ เฮ้ยเชี่ยเดินไม่ได้วะตัวผมเดินไม่ได้วะอ๋อไอสัตว์คนนั้นด้วย4-5 โซโลก
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
ได้เบย
ไปกดวัดเจมกัน
มีเหรอมีเหรอ
มีเงินแดงอยู่
นะครับจิบเจี๊ยบจะกดวัดเจมครับน้าสนใจกดให้จิบเจี๊ยบไหมล่ะ
ไม่สนช่วยเหลือแก๊ง เจี๊ยบลองไปกดดูสิ
เออไปเดี๋ยว
หรือว่าซื้อต่อพี่ก็ได้นะ1.5 ล้าน
โอ้โห
เฮ้ยฉันขอกดอันหนึ่งดิ
เอ้ยฉันให้แกกดเลย2 อันนะใช่ไหม
เฮ้ยอันเดียวพอเดี๋ยวมันทำมันเหี้ย แย่เลยฉันเดิน
<laughs> เอาไป2 ล้านใช่ปะ
ใช่เอาไป2 ล้านคนละล้าน